สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายเรสิพามาเก็บเห็ด เก็บเห็ดอยู่สวนดอกไม้ยายพี่น้อง อยู่ข้างบ้าน นี่ค่ะ เห็ดอีหยังน้อนี่ เห็ดปวกบ่นี่ <laughs> มาเด้อ มาเบิ่งนำยาย กีน้อยๆ พี่น้อง ยายกำลังสิพรวนดินเอาฝุ่นใส่ดอกไม้ แล้วมาเห็นเห็ดปวกพี่น้อง กีน้อยๆ นั่นนี่ นั่นๆ มันเป็นเห็ดปวกขะดอพี่น้อง เห็ดปวกกีน้อยๆ มันกำลังพ่นพี่น้อง กำลังโผล่ขึ้น นี่ในสวนดอกไม้มันเคยออกค่ะ นี่ค่ะ กีน้อยๆ กำลังพ่น พ่นจุกุจิจิอยู่ เป็นเห็ดปวก เห็ดปวกจิกพี่น้อง เห็ดปวกจิกดอกดำๆ หน่อยๆ นี่ค่ะพี่น้อง เก็บม่วนๆ นี่ ยายเอาพลั่วเสียบ พลั่วนี่แต่พลั่วอัน พรวนดอกไม้ยายนี่ล่ะ นี่ค่ะ พรวนดินดอกไม้ยายนี่ล่ะ ยายเอามาสวนเห็ด เป็นตาม่วนบ่ค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเก็บซอยยายเนี่ย มันก็บ่หลายดอกพี่น้อง แต่เฮาก็เก็บม่วน บ่อยากให้มันออกหลายๆ เด้เนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเก็บเบิ่ง มันกำลังออกค่ะ มันกำลังพ่น เดี๋ยวมื้อหลังมีอีกบ่น้อ มันสิออกซ้ำนี่บ่จัก นี่ค่ะ เห็นบ่ มีแต่ขายาวๆ มันเคยออกค่ะพี่น้อง โอ้ย ออกหลายๆ นี่ก็บ่ มีซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้กำหนึ่งนี่ล่ะค่ะ มาเด้อ มาเก็บซอยยายเรนี่เด้อ หาเขี่ยซอยยายนี่เด้อ นี่ค่ะ มีแต่ขายาวๆ มา มา มาเก็บนำยาย โอ้ย มีแต่ขายาวๆ มันเห็ดมันเป็นทรายพี่น้อง ดินมันเป็นดินทราย ดินพรวนอยู่เรื่อยพี่น้อง ยายใส่ฝุ่นใส่หยังจั่งว่าขามันยาว คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ